สวัสดีครับผมเซลนิวนะฮะโตโต้คาร์นะครับแล้วก็ ลูกค้าคุณลูกค้านะฮะว่าคุณวิรยานะนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะคุณวิรยานะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกซื้อที่โตโต้คาร์นะครับ
ค่ะ
อ่าเชิญเลยครับสวัสดีครับคุณวิรยาครับอีกรอบนะครับวันนี้คุณวิรยามาออกรถรุ่นอะไรครับ
ค่ะ อ่า Toyota Vios ค่ะ
Toyota Vios นะครับคุณวิรยาเนี่ยเดินทางเข้ามาดูที่โตโต้คาร์เนี่ยกี่ครั้งแล้วครับพี่
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลย
ใช่
ตัดสินใจที่จะซื้อเลย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่า อ่าเพราะเหตุเหตุเหตุอันใดถึงตัดสินใจที่จะซื้อเลยในวันนั้น
เอ่อคือมีความตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วแล้วทีนี้ว่าพอมาเห็นรถแล้วเราแบบเออเราชอบรถคันเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยลองมาสอบถามดูแล้วก็โอเคตกลงค่ะชอบ
อืมก็คือคุณวิรยาเขาบอกว่าเขาได้เดินทางเข้ามาดูนะฮะก็คือดูจากสภาพรถการคุยกับเซลล์เบื้องต้นแล้วก็ถูกใจตัดสินใจที่จะซื้อเลยนะครับแล้วก็ในการดำเนินเรื่องของเอกสารเรื่องไฟแนนซ์เนี่ย ยุ่งยากไหมสำหรับคุณวิรยาครับ
อืมไม่นะคะเพราะว่าเหมือนใช่เหมือนว่าเซลล์ก็แนะนำตลอดว่าเราต้องทำยังไงบ้างต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ยุ่งยาก อ๋อนั่นแหละครับอ่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ฟังอยู่ก็ดูประเด็นนี้นะคุยกับลูกค้าโดยตรงเลยนะครับคุณเขาบอกว่าเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ
ค่ะ
ดำเนินการเร็วด้วยนะครับพี่แล้วก็ คุณวิรยาเนี่ย รู้จักโตโต้คาร์จากสื่อออนไลน์ไหนครับ
เอ่อเพจเฟซบุ๊กค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าเขารู้จักทางเพจ Facebook นะครับก็คือเพจศูนย์รถมือสองโตโต้คาร์นั่นเองใช่ไหมครับคุณวิรยา
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วก็ คุณวิรยาครับผมอยากได้คุณวิรยาไปเป็นฐานลูกค้าเก่า ในครั้งต่อไปอีกครั้งที่สองครั้งที่สามอีกนะครับพี่แล้ว ผมอยากได้คุณวิรยาเนี่ยเป็นฐานลูกค้าเก่าผมต้องทำอ่า อะไรบ้างคืออ่าอยากพัฒนาตัวเองนะครับตอนนี้ก็คืออ่าอยากรู้ จุดนะครับว่าอ่ามีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับอยากทำให้ คุณวิรยาเนี่ยประทับใจอีกที่กลับมาซื้อคันที่สองที่สามเดียครับ
อืม
อืม
เอ่อในแง่ของการบริการก็โอเคค่ะอันเนี้ยพอใจ
ครับผม
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตัดสินใจคือการใช้คุณการใช้รถค่ะว่ารถเราเอาไปใช้แล้วอะคุณภาพมันเป็นยังไง
อ่าตรงนี้คุณวิรยาไม่ต้อง อ่าเอะใจเลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับเรามีรับประกันหลังการขายสองปี
ค่ะ
นะครับขับไปสบายๆเลยแล้วก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับอันนี้ปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้าย
ค่ะ
ทางผมเนี่ยจะมีการประเมินด้วย นะครับว่าคุณวิรยาเนี่ยอ่า ว่าตัวผมเองเนี่ยจะผ่านออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะครับจะผ่านในสายตาพี่ไหม
ค่ะ อ่า
ถ้าผ่านในสายตาของคุณวิรยานะครับก็ยกไลค์ให้หน่อย แต่ถ้ายังไม่ผ่านยังให้แก้ไขปรับปรุงอยู่ก็นั่งนิ่งๆนะครับ
ค่ะ
ผมจะให้สัญญาณหนึ่ง สอง สามแล้วก็คุณวิรยาค่อยยกนะครับโอเคนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านก็มาลุ้นไปพร้อมผมนะครับว่าคุณวิรยาเนี่ยจะยกไลค์ให้หรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สามครับ
ยัง
โอเคเยี่ยมเลยครับคุณวีรยาขอบคุณมากเลยครับพี่ครับแล้วก็ อย่างสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้คุณวีรยาได้มาซื้อรถมารับรถกับทางโตโต้คาร์ โตโต้คาร์นะครับพี่อาก็ ขับอ่ารับรถออกไปก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับแล้วก็ขอให้ครอบครัวของคุณวีรยาเนี่ย ปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ ผมแล้วก็นิวโตโต้คาร์แล้วก็คุณวีรยานะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
นี่ค่ะ